ตอนนี้เสร็จแล้วทั้งสองฝั่งนะคะ ก็ สบายมาก นะคะ ก็ ใต้ตาเนาะ แล้วก็เติม ยกผิวแบบ ใสเลย ถ้าไม่ติดรอยแผลนี่นะ ก็อย่าลืมว่าล้างหน้าให้สะอาดมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากาวานิกเขาดึงสิ่งสกปรกออกมาปุ๊บเนี่ย บางคนที่ไปบ่นว่าแพ้อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็อะไรต่อ ก็เนี่ยค่ะ พยายามก้มลงตอนทำใต้ตา ก้มลงนะ ดูเราก็ดึงได้อีกนะ แต่เราแบบ อันนี้มันอยู่ที่ฟันกับเหงือกบางคนเนี่ย อย่างของเราที่มันบุ๋มเนี่ย เพราะเนี่ยฟันเนาะ ก็อะไรไม่ได้ก็ บุ๋มเป็นธรรมดา แต่ว่า ริ้วรอยสูงสูงมากๆเลยก็ หน้าเปล่าๆ แล้วก็